ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบีย่าค่ะพราวราวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณทางช่อง
เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ
บ้านบ้านทีวีค่ะ แล้วก็มีช่องทางติดตามรับชมพวกเรานะคะ หลายๆช่องทางนะคะ ดังนี้เลยค่ะ กล่อง PSI นะคะ ช่อง 73 แล้วก็ช่อง 117 นะคะ กล่อง InfoSet นะคะ ช่อง 72 กล่อง GMMZ ช่อง 71 กล่อง IPM ช่อง 218 ทาง Facebook Fanpage นะคะ บ้านบ้านทีวี YouTube Channel นะคะ บ้านบ้านทีวี 73 Channel แล้วก็ทาง www บ้านบ้านทีวี73 .com ค่ะ
ก็ถ้าดูในเพจดูใน Facebook ใน YouTube อะไรต่างๆ แล้วก็
ค่ะ หาไม่เจอจดไม่ทัน
search ได้เลยกังฟูเพย์บอย
เข้า Google เลยค่ะ ภาษาไทย
กังฟูถามอากูอ่ะถามอากูอ่ะถามอากูอ่ะ
ภาษาอังกฤษก็ได้ <laughs> ค่ะ ก็จะเจอรีรันของพวกเราเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมก็เลือกชมได้
ถามอากู อากูเกิลอ่ะถามอากูเกิลอ่ะ
Google กูรู
กังฟูเพย์บอยพบท่านก็จะพบรายการของเราเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลือกเอาเลย
อยากรับชมตอนไหน
เพราะมันก็มี
มีย้อนหลังมีรีรันเยอะมากใช่
ย้อนหลังเยอะ
ไม่ทันตอนไหนก็เลือกชมรับชมได้
รายการนี้นะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นรายการที่ยากที่ใครจะจัดทำนะครับ
ค่ะ
ทุกคนอยากจะทำนะครับในเรื่องเพศศึกษาเนี่ยแต่ถามว่าความรู้
ค่ะ คนที่เอามาข้อมูลมานำเสนอมีความรู้ความเข้าใจจริงๆหรือเปล่า
ข้อมูลนำเสนอเนี่ยมีความรู้มากน้อยแค่ไหนไม่ได้อวดตัวเองว่าตัวเองมีความรู้อะไรตัวเองก็ไม่มีความรู้นะครับเพียงแต่ว่าเก็บประสบการณ์แล้วก็สั่งสมประสบการณ์มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
40-50 ปีเก็บเท่ากับเม็ดทรายวันละเม็ดวันละเม็ด
อืม
40-50 ปีมันก็กองเป็นภูเขานะครับ
ค่ะ อ๋อ พอโดนความร้อนเข้าไปตกผลึกมาเป็นคุณอาเลยเป็นแก้ว
ใช่ไหมฮะ มันตัวนี้เพราะฉะนั้น
แข็งแกร่งแล้วตอนนี้
ไอ้การที่เราจะให้ความเข้าใจในเรื่องเพศศึกษากับ
ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ต้องรู้จริงนะครับ
ค่ะ
ต้องปฏิบัติได้จริงนะครับไม่ใช่ปากพูดเล่นพูดสนุกพูดลอยๆไปหรือว่าพูดลามกสกปรกจกกระเปดอะไร
ค่ะ มันมีหลายเรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศที่แบบเป็นเขาว่ามาว่าเขาว่ามาว่าแต่พอมาลองจริงๆมันไม่เหมือนกับที่เขาว่าค่ะคุณอา
ใช่ใช่ใช่
เออ
ต้องเอาให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราทำรายการตรงนี้เราก็เน้นว่าเราจะให้ความรู้ให้สาระให้ประโยชน์กับคุณผู้ชมที่รับชมรายการนี้โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องสุขเพศเพศศึกษาโดยตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะคุณอามีคำถามมาจากทางบ้านค่ะเขาบอกว่าสถานการณ์คือ คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ยเป็นแฟนกันใช่ไหมคะกำลังจะมีอะไรกันแล้วในขณะที่กำลังมีอะไรกันอยู่เนี่ยเกิดอาการปวดปัสสาวะค่ะคุณอา ถ้าสมมุติว่าไม่ไปปัสสาวะเนี่ย คือจะมันจะมีผลกระทบอะไรไหมคะถ้าเกิดอั้นปัสสาวะแล้วแบบยังมีเพศสัมพันธ์อยู่
มันก็เหมือนกับไม่หิวแล้วไปกินน้ำ
ไม่หิวแล้วไปกินน้ำ
ก็ไม่อยากกิน
มันก็ไม่อยากกินมันก็กินได้จิบๆนิดๆอืม
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นอะไรทุกอย่างมันต้องพร้อมต้องสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ก็ถ้าสมมติปวดฉี่ก็ไปฉี่ซะ
ไปฉี่ซะก่อน
จบ แค่นั้นเองมันไม่
อืมเพราะว่าเขาบอกว่าเคยแบบเคยมีแบบนี้แล้วคุณผู้ชายไปฉี่แต่พอกลับมามันไม่แข็งเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอา เหมือนโดนขัดจังหวะ
ไอ้ส่วนนี้นะไอ้ส่วนนี้นะบางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กำลังเพราะว่า บางทีเนี่ย
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
ไอ้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยฝ่ายหญิงปวดฉี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ฉี่ลาดเลยก็มีเคย
อืม
มี
ค่ะ
ปัญหานี่มันมีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
อื ม
มันก็ต้องรู้จักป้องกัน
ค่ะ
รู้จักในการ
ก็ทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนพ่ร้อมๆก่อน
ใช ใช่ใช่ตัวนั้นแต่ว่าทั้งหมดอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันต้องอยู่ที่ การสร้างอารมณ์
ค่ะ
การสร้าง
เดี๋ยวต้องมาบิ้วใหม่
อะไรต่างๆอะไรอย่างนี้
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ว่า ในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
การผิดพลาดในเรื่องของการที่จะมีเซ็กต่อกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือ ต้องระดับที่จิตใจต้องว่างแล้วก็โปร่ง
ค่ะ
ไม่มีอะไรแอบแฝง
ต้องพร้อมจริงๆค่ะ
ต้องพร้อมกัน ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
พร้อมแล้วก็ยังพร้อมอยู่
ไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยเต็มใจไม่ค่อยพร้อมและอีกฝ่ายหนึ่งต้องการเต็มร้อย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปไม่สวย
อืม
มันก็ไปไม่สวย
เหมือนตบมือข้างเดียวอะ
เราก็ต้องหาสาเหตุหา
ค่ะ
บางที มีคำพูดกินใจมีคำพูดที่
เคืองเคืองยังขุ่นเคืองกันอยู่ค่ะ
เหมือนกับยังเคืองขัดเคืองอะไรตรงนี้ ต้อง แก้ปมให้มันออกมาก่อน
ค่ะ
ต้องแก้ปมให้มันออกมาก่อน
คุณผู้หญิงเนี่ยเป็นต่ออยู่แล้วต้องเคลียร์ก่อนไม่เคลียร์นี่ไม่ให้ทำกิจกรรมเออ
เขาถึงบอกว่าไงบอกว่า
ค่ะ
เวลาที่ฝ่ายหญิงเนี่ย
ค่ะ
จะพูดจะขอหรือว่าจะอะไรเนี่ยควรจะพูดในเวลานั้นในเวลาก่อนหน้านั้น
<laughs> อยากได้อะไร อ๋อก่อนก่อน
ซึ่งผู้ชายเนี่ย
<laughs> อะไรก็ยอม
อะไรก็ยอมขอเถอะ
เรามีสิ่งที่เขาต้องการแล้วเรา
คื
ต้อง
อไอ้อะไรก็ยอมนี่ถ้ามีทางเป็นไปได้เซ็นสัญญากันเลย
ฉวยจังหวะ โอ้โห
<laughs> เซ็นสัญญาเพราะไม่งั้นไอ้ตอนที่ไอ้ก่อนนี่มันยังไงมันก็รับปากทั้งนั้นพอเสร็จแล้ว
ต้อง บันทึกหลักฐานเลยไหมคะ
ต้องเป็นหลักฐานเนี่ยพอเสร็จแล้วแม่งบอกไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่ได้ อืมแล้วหลังจากนั้นล่ะคะคุณอาพอหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วล่ะคะขออะไรก็ไม่ได้
<laughs> ก็ขออะไรก็ไม่ได้ไง
ไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ชี้ไม่รู้
มันไม่ต้องไปขออะไรก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
ขนาดว่าลงไปก็หลับเลยไม่เข้าห้องน้ำกลฟีดเลย
<laughs> ไม่รู้ไม่ชี้
กลฟีดเลย
ค่ะ
เนี่ย มันเยอะๆมันเหตุการณ์สิ่งเหล่านี้มัน
อืม ค่ะ
เจอเป็นเรื่องเป็นราวกันบางทีมันก็เป็นกินแหนงแคงใจ
ค่ะ
เก็บเล็กเก็บน้อยเอามาเป็นตุเป็นตะเอามาเป็นเรื่องเป็นราวกันบางทีเอาเป็นถึงเป็นเรื่องใหญ่โตเลยเรื่องนี้ต้องระวังนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ แล้วคู่คุณสามีภรรยาที่เขาเรียกว่า
ใช่
เขาเรียกว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยไม่สมดุลคือ เวลาที่มีอะไรกันเนี่ยค่ะคุณอาคืออีกฝ่ายไม่สนใจอีกฝ่ายฝ่ายหนึ่งผู้ชายรีบไปแล้วเสร็จก่อน
คือไอ้ความไม่สมดุลเนี่ยส่วนมากมันจะมักจะตกอยู่ที่ฝ่ายหญิง
ค่ะ ตกอยู่ที่คุณผู้หญิง
ตกอยู่ที่ฝ่ายหญิงเพราะผู้ชายนี่พอ
ค่ะ <laughs>
พูดง่ายๆพอก๊อกประปาเปิดปุ๊บก็จบ
คือถ้ามีอารมณ์ถ้าไปได้ก็ไปแล้ว ค่ะ
เขาก็ไม่ได้สนอะไรแต่ว่า
ค่ะ
ทางฝ่ายหญิงเนี่ย
ค่ะ
มัน
รับกรรมค่ะ <laughs>
ต้องรองรับนะ
ค่ะถ้าอย่างเงี้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไปบ่อยครั้งเนี่ยที่คุณอาบอกว่าถ้าผู้หญิงอยากได้อะไรก็ต้องต่อรองกันซะตรงนี้มันจะต่อรองยังไงคะคุณอา <laughs> เออน่าคิดนะ
มันก็เป็นความน่ารักอยู่อย่างหนึ่งนะ
คะ
อิดอิดอ้อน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 กระยางกระยานอะไรมันก็กระเยากระเยงอะไรมันก็โอเคนะ
เออ ถ่วงเวลาใช่ไหมคะ
เผลอก็เจอเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ลีลานักลีลานักอะไรอย่างเงี้ยของเคยๆนะแหมมันลีลาคือปรึกษาพูดคุยกันก่อนเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ถ้า จริงๆฝ่ายหญิงเนี่ยรู้นะ
ค่ะ
รู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยมึงจะมาไม้ไหน
ก็นับได้อยู่แล้วหนึ่งสองสามจะไปจบตรงไหนก็รู้อยู่
พ อไม่ต้องอะพอออกอาการออกตาเตออะไรลักษณะนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าแกต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ชิงซะก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ชิงซะก่อนใช่ไหมชิงซะก่อนในการที่จะก่อนที่จะเริ่มนับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ
อย่ายอมง่ายๆ
ย่าให้นับหนึ่งแล้วค่อยไปพูด
<laughs> ถ้านับหนึ่งนี่จบเลยนะคะ
ถ้านับหนึ่งแล้วไปพูดเนี่ย มัน3 4 5มันไปแล้ว
อืมค่ะ
เขาก็ไม่มารองรับกับไอ้ตรงที่เราจะเริ่มต้นพูด
ค่ะ
อันนี้สอนทางฝ่ายสุภาพสตรีนะครับ
<chuckles>
สอนทางฝ่ายสุภาพสตรี
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในกรณีใดก็ตามนะครับ
แล้ว ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างการ เป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย
ค่ะครองคู่อยู่ด้วยกัน
มันก็อยู่ที่ตรงนั้น
ค่ะ ถ้าเกิด
ความรักความใคร่มันก็อยู่ที่ตรงนั้น
ค่ะถ้าเกิดคุณสุภาพสตรีที่แบบสัก35ขึ้น40อยากจะเขาเรียกว่าทำให้คุณผู้ชายเนี่ย มีอารมณ์เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมคุณอาอาจจะมีการเบื่อการจำเจอะไรควรที่จะกระตุ้นคุณผู้ชายยังไงดีคะคุณอา อืมหลายๆคนหาทางออกไม่ได้
เคยมีเขาถามปัญหามาแล้วก็โทรศัพท์มาคุย
ค่ะ
บอกก็ลองดูนะ
ค่ะ
เสี่ยงเอาหน่อยนะ
ค่ะ
เสี่ยงกับนิ้วสั้นๆหน่อย นะเสี่ยงกับนิ้วสั้นๆหน่อย
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมตินะ
ค่ะ
ฝ่ายสามีเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็อาก็สอนบอกว่า ลอง หันดูตัวเองสักหน่อยไหม
ค่ะ
ลองแต่งตัวสักหน่อยไหม
อืม
แต่งตัวให้มันผิดปกติหน่อยนึง
ให้ทำตัวเองให้ดูดีขึ้น
สมมติว่า ทุกวันทุกวันเลยเนี่ยทุกวันทุกวันเลยเนี่ยฝ่ายชายไม่เคยสนใจไม่เคยแลไม่เคยอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะเราดูว่าสภาพร่างกายเราเป็นอย่างไร
ค่ะ
ถ้าจู่ๆเนี่ย เขียนคิ้วทาปากแต่งหน้าซะ
ค่ะ
ทำผมทำเผ้าซะ
ค่ะ
รับรองว่าพอเราพัฒนาตรงนั้นไปเนี่ยฝ่ายชายเริ่มที่จะต้องมองเนี่ย
ต้องเริ่มสังเกตแล้ว
เฮ้ยมันอยู่บ้านมันทำไมมันต้องแต่งตัวมันต้องถามแล้ว
อ่า
แกจะแต่งไปไหนเนี่ยเปล่า
ค่ะ
ก็แต่งให้แกดูไง ฉันจะได้สวยมั่งทำไมอยู่บ้านสวยมั่งไม่ได้ไง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนดีกว่าค่ะคุณอาเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมกลับมาฟังต่อในช่วงต่อไปค่ะ
เห็นไหม ได้ได้ได้ ได้ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะเมื่อกี้เราทิ้งคำถามที่วิยาถามคุณอาไว้ว่าการเพิ่มเสน่ห์ให้คุณผู้หญิงเนี่ยทำยังไงให้คุณผู้ชายกลับมาสนใจถ้านี่อยู่ด้วยกันนานๆแล้วเนี่ยทำยังไงให้เขารู้สึกว่า มีความสนใจมีอารมณ์กับเราเหมือนเดิมทำยังไงดีคะคุณอา
ก็บอกว่าไง ก็พัฒนาตัวเอง
ค่ะคือทำตัวเองให้ดีขึ้นน่ะตอนแรกแบบปล่อยปละละเลยตัวเองก็ต้องมาดูแลตัวเองซะหน่อยค่ะ
ใช่ คือจริงๆเนี่ย ผู้ชายเนี่ยส่วนมากมักจะคิดว่าไอ้
ของตายอืม
ของตาย เป็นของตายดิ้นไปไหนไม่ได้อะไรไม่ได้มันก็เลยถ้ายิ่งเป็นของตายมากเท่าไหร่มันก็ยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณค่ามันก็ยิ่งตกต่ำมากเท่านั้น
ปลาตายแล้วอย่าปล่อยให้ปลาเน่านะคะ
ทีนี้ อาเคยบอกไง
ค่ะ
บอกบางทีไม่ต้องใช้คำพูดก็ได้
ค่ะ
พี่คืนนี้กลับดึกไหม
ค่ะ
ถามแค่นี้พอ
ค่ะ
ถามแค่นี้พอว่าพี่คืนนี้กลับดึกไหม
วันนี้จะรีบกลับหรือเปล่า
จะรีบกลับไหม
อืม
เฮ้ย
ใช้คำพูดให้ดูน่าสงสัยนิดนึง
ฝ่ายชายมันก็เริ่มเอะใจเลยมันถามทำไมวะมัน
<laughs> ถามทำไมปกติไม่เคยถาม
มันจะไปไหน
ค่ะ
ทำไมแกจะไปไหนเหรอมีอะไรเหรอเปล่าหนูก็ถามไม่อย่างนั้นเนี่ยทำให้ระแวง
มีอะไรเหรอเออ ถามเฉยๆเออ
ทำให้รู้สึกว่าเอ้ย
<laughs> ใช้คำพูดที่มีพิรุธนิดนึง
เริ่ม พิรุธให้มีแต่จริงๆเราไม่ได้ไปไหนหรอก
ค่ะ ไม่มีอะไรถามเฉยๆค่ะ
แต่เราใช้คำพูดเนี่ยใช้คำพูดนี่แหละ นะใช้คำพูดนี่แหละเป็นการ
ถ้าอยู่ดีๆลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองจากที่เคยก็ทำการงานบ้านทำอะไรปกติแต่ มาออกกำลังกายเหรอคะอา
คือ ทำให้
ปกติไม่เคยออกอยู่ดีออกกำลังกาย
ฝ่ายชายเนี่ยมีเรามีจุดที่จะทำให้เขาห่วงแล้วก็พะวักพะวงแล้วก็อะไรขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ผิดปกติสังเกตนิดหน่อยนิดหน่อยก็
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวนี้เอาโทรศัพท์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ถือโทรศัพท์ก็ได้
ค่ะ
พอรู้ว่า พอรู้ว่าฝ่ายชายจะเดินมาหรือว่าจะลงจากชั้นบนหรือว่าเปิดมาทางห้องน้ำเนี่ย
ค่ะอาบน้ำเพิ่งเสร็จอะ
นะเราทำให้เขาเห็นหันหลัง
เหมือน ค่ะ
พอรู้ว่าเขาเปิดออกมาเขาเห็นปุ๊บเนี่ยแค่นี้นะ จริงๆพูดกับทางโทรศัพท์ว่าแค่นี้นะ
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่มีใครโทรเลย
ค่ะ
รับรองว่าเป็นเรื่องไหม
ถ้าแบบก่อนนอนแล้วแบบ
หวงทันทีเลยหวงทันทีเลยใครโทรมา
หันหลังใส่กันก่อนนอนหันหลังใส่กันแล้วแบบ <laughs> ค่ะ
ใครโทรมาโทรมาทำไมฉันออกมาทำไมเธอรีบวางสายอะไรนะเนี่ยคือ
ค่ะ
มันผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้มารยาร้อยเล่มเกวียน
เพื่อนหนู
ในการที่
ค่ะ
จะล่อหลอกทำให้ฝ่ายชายเนี่ยหัวปักหัวปั๊มในเรื่องนี้
ค่ะเพื่อนหนูเพิ่งโดนมาค่ะคุณอาแทบจะตีกันตายแค่ตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยค่ะ
ต้องทำ อืม อืม
ก่อนจะนอนก็คือปิดไฟปิดอะไรหมดทุกอย่างใช่ไหมคะนอนนอนก็แบบเหมือนตะแคงใส่กันแล้วก็
อืม อืม
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เหมือนตั้งนาฬิกาปลุกเฉยๆอะค่ะตั้งนาฬิกาปลุกมันก็แป๊บเดียวเนาะพอตั้งเสร็จแล้วก็วาง
อืม
ผู้ชายเอาเลยค่ะทำอะไรคุยกับใครเช็คอะไร
ก็นิ่ง
โอ้บอกเปล่าไม่มีอะไร
คือ สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง
ค่ะ
ที่ฝ่ายชายล่ะแต่งตัวออกไปฉีดน้ำหอมออกไปอะไรไปเราก็ไม่เคยถามเลย
อ๋อ
เราก็ถามซะมั่งสิ
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะฉีดไปให้ใครดมเนาะ
ปกติไม่ฉีดเอ๊ะเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมเหรอเออ
ปกติไม่ฉีดอะไร คือทำให้รู้ว่าเรายังรักแล้วก็เป็นห่วงแล้วเราใส่ใจสนใจดูแลืเขา
ค่ะ อ ม
ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ช่างของมึงมึงจะอะไรก็ไอ้อย่างนี้มันก็ไปกันใหญ่นะครับมันก็ไปกันใหญ่คือทั้งสองฝ่ายต้องมีเล่ห์กลฉ้อฉลในการที่จะดำเนินชีวิตในเรื่องการครองคู่
<laughs> ค่ะ อืม สับขาหลอกนิดหน่อยทำให้เขาสนใจเราอืม
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องมีนะครับมัน
ค่ะ อย่าทำตัวเป็นของตายนะคะ
ไอ้
ค่ะ
ก็เหมือนกับที่อะไรอะ
ค่ะ
ว่าลูกไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วลูกขอตังค์พ่อพ่อไม่ให้บอกพ่อระวังนะผมขอตังค์แล้ว
ค่ะ
พ่อไม่ให้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกความลับนะ
ค่ะ อืม
พูดกับแม่อย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆไม่มีอะไร
ไม่มี <laughs> แม่ให้เยอะกว่าอีก
ใช่ไหม แม่
มีความลับอะไรบอกมาเดี๋ยวแม่ให้สองัเท่า
นี่ไง ม นเป็นคำพูดมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
อื
ในเรื่องราวเหล่านี้
ม ค่ะ
ก็ให้รู้จักใช้
ค่ะ
สร้างค่าของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
อย่าทำตัวแบบเฉยเฉยแฉะ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
คุณค่าของตัวเองไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มเลย
ค่ะไม่ใช่ว่าแค่คุณผู้หญิงนะคะที่จะต้องดูแลตัวเองเพื่อที่จะแบบสร้างมูลค่าหรือทำให้คุณผู้ชายเนี่ยสนใจคุณผู้ชายก็ต้องใส่ใจดูแลตัวเองด้วยค่ะคุณอาให้คุณผู้หญิงรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
เธอต้องอยู่กับฉันนะฉันขาดเธอไม่ได้บางคนก็แบบไม่สนใจปล่อยปละละเลยเรื่องอย่างว่าอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจนทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยเบื่อก็มี
ใช่ ใช่ใช่ แต่บางที ฝ่ายชายเนี่ยเรายอมรับนะฝ่ายชายเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของการที่จะทำร้ายคู่ครองของตัวเองมากนะ
ค่ะ มีสูงกว่า
เยอะเลยแหละ
ค่ะ
เรื่องตั้งแต่การผิดเวลาการ
ค่ะ
ปฏิบัติตัวการอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เพราะว่ามันเห็นเป็นของตายไง
ค่ะ
พอเห็นเป็นของตายแล้วส่วนมากแล้วมักจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ไม่ใส่ใจไม่สนใจอะไร
เรื่องอย่างนี้นี่มันควรที่จะปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆหรือตั้งแต่นี่เลยไหมคะอา
คือบางคู่เนี่ย
ค่ะ
เขายังหวานแหววนะให้อายุ50-60เขาก็หวานแหววครับ
ค่ะ แต่น้อยนะ
บางทีออกจากบ้านไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
15 นาที20 นาทีโทรหาอะไรหาอย่าง
คิดถึงละโทรหาทำอะไรอยู่คิดถึง
มันเป็นการเติมเต็มนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าหัวเราะหรือว่าอะไรเลย
ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
มันเป็นการเติมเต็ม
ค่ะ
ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคิดถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยกลับมาได้กินอาหารอร่อยอร่อย
ค่ะ
ถ้าไม่ถามอะไรเลยเนี่ยบางทีก็ผักที่กินตั้งแต่กลางวันแล้วก็เอาไข่เจียวมากิน
ข้าวแกง <laughs> ไข่เจียว ค่ะ
นี่ไม่
แต่ช่วงนี้คือก็น่าดีใจนะคะที่แบบว่าคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่ารู้จักที่จะใช้เทคโนโลยีเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนรายการของเราจะเป็นผู้สูงอายุเนาะ รู้จักที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะดูแลอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายตรงข้ามเพราะสังเกตจากที่โทรเข้ามาปรึกษาคุณอานะคะจะเป็นผู้หญิงที่จะแบบปรึกษาคุณอาเนี่ยแฟนเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ควรที่จะช่วยยังไงอะไรยังไง
เยอะเลยนะเยอะเยอะเยอะเลยนะเยอะเลยนะ
นี่คือคุณผู้หญิงเนี่ยใส่ใจสุขภาพของคุณผู้ชายเยอะขึ้น
คือผู้ชายกลับไม่ใส่ใจนะ
ใช
แต่ก็มีเหมือนกันนะใส่ใจเหมือนกันนะแต่อาย
่ ค่ะ ค่ะ
เลยให้ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายประสานติดต่อ
อ่า
เยอะนะ
บางครั้งคุณอาแซวเออสั่งไปให้คุณพ่อเหรอในวันนี้มีแซวสั่งให้คุณพ่ออ๋อเปล่าค่ะสั่งไปให้แฟนนี่แหละค่ะเออ ค่ะ
<laughs> เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา คาดกันไม่ถึง
ค่ะ
คิดกันไม่ถึง
ค่ะ
ถ้าธรรมดาคุณอาจจะคิดไม่ถึงแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมรับรู้กับไอเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จากประสบการณ์จริงๆโดยตรงเลย
โดยตรงเลยวิยาฟังเองก็เออเออมันก็มีอย่างนี้แล้วเนาะมีเยอะเริ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะ
ก็แน่นอนอ่ะ เพราะว่าไอ้การที่จะใส่ใจฝ่ายหญิงใส่ใจกับคุณผู้ชายเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเหมือนกับป้อง
ช่วยตัวเองด้วย
กันเมือง
ค่ะ
ป้องกัน
<laughs> สร้างป้อม
ครอบครัวของตัวเอง
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ใจไม่สนใจ มันก็
ก็ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ
โทรมลงไปด้วยกัน
ค่ะ
ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยค่ะคุณอามันทำให้เรารู้อะไรหลายอย่างหลายอย่างนะคะเพราะว่าคุณผู้ชายออกนอกบ้านไม่ได้หนึ่งเขาเรียกว่าสมรรถภาพหรือว่าอารมณ์จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับตอนที่อยู่บ้านนี่แหละค่ะคุณอา
คือจริงๆแล้วนะในช่วงที่โควิดเนี่ยนะคุณผู้หญิงได้เปรียบอยู่แล้ว
ค่ะ ได้เปรียบมาก
ได้เปรียบเลยนะ
ครองเลยครองบ้านคร
พยายามที่จะทำอะไรให้มันได้มากกว่า
องใจ ค่ะ
โควิดมากกว่ากลัวโควิด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโอกาสอย่างดีเลย
ค่ะ
กิ๊กก็กระเด็นกระจายไปเลย
<laughs> เพิ่มเติมเสน่ห์ทำให้ผู้ชายรู้สึกเขาเรียกว่าอยากกลับมาอยู่บ้านมากขึ้นเพราะยังไงมันก็ต้องอยู่บ้านอยู่แล้วแต่ทำยังไงให้
คือทำบ้านให้เป็นสวรรค์เนี่ย
อบอุ่น อ่าทำยังไงให้อบอุ่น
พอทำบ้านให้เป็นสวรรค์ให้รู้ว่าอ๋อ เพราะทุกทีบางทีเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายมักจะไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจทางบ้าน
กลับบ้างไม่กลับบ้าง
ใช่
ค่ะ
แต่จะได้เห็นบ้างว่าเอ้ย แม่บ้านเขาทำอะไรบ้างถูบ้านซักผ้านะอะไรต่างๆอะไรเนี่ยเขาจะได้เห็น
เออเขาก็เหนื่อยนะช่วย ค่ะ
เพราะไม่งั้นเขาออกไปนอกบ้านปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรทุกอย่างเขาไม่เห็น
เขาก็ไม่เห็นแล้วค่ะ
นี่ไง มัน
อืม
ก็ดีอย่างเสียอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ในการครองคู่ครองเรือน
บางทีคุณผู้หญิงเห็นว่าเขาเห็นใช้ต่อเลยค่ะเป็นยักษ์เลยทีนี้
<laughs>
<laughs> ช่วยหน่อยสิเออ
เออ
ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงกระชับความสัมพันธ์เนาะแล้วก็อย่างสมมุติคุณผู้ชายออกไปเที่ยวนอกบ้านอย่างเงี้ยคือไปเที่ยวอ่ะเขาก็ซื้อกินอยู่แล้วอ่ะเรียกง่ายๆแล้วกันเนาะไปซื้อกินอยู่แล้วการที่ไปซื้อกินเนี่ยเขาก็
ใช่ ใช่ใช่
service เต็มที่อ่ะเนาะแต่พอมาอยู่ในบ้านเนี่ยคุณจะพบเลยว่าความจริงอ่ะ สุขภาพสุขเพศของคุณเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นคุณผู้หญิงนี่แหละที่คอยดูแลให้หนูว่า
มันไอ้ตรงนี้มันก็ต้องอยู่ที่ เขาเรียกว่าต้องใช้จิตวิทยาในการที่จะ ประสบกับปัญหาแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะต้องยอมรับตัวเองก่อนยอมรับว่าตัวเองเป็นปัญหาอย่างนี้จริงๆ
แล้ว คือที่เราพยายามอธิบายพยายามพูดเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้รู้จัก ฉวยวิกฤตเป็นโอกาส
ค่ะ
ในการที่จะสร้าง คุณภาพ
ค่ะ
สร้างค่าของตัวเองขึ้นมาทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ฝ่ายชายเนี่ย ถ้าไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ควรจะ ทำอะไรที่ให้มันมีสาระมีประโยชน์สำหรับ
พัฒนากระชับความสัมพันธ์ในบ้าน
ใช่ ทีนี้คุณผู้หญิงก็เหมือนกัน
ค่ะ
สร้างคุณภาพของตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้นให้มันมีค่ามากขึ้น สำหรับจะได้เข้าใจว่าเฮ้ย แกได้อยู่บ้านเนี่ยตลอดเนี่ยแกได้ดูฉันนะว่าฉันทำอะไรบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง
เรียลลิตี้เลยทีนี้
ใช่ไง
ค่ะเพราะตอนนี้หลายๆคนนะคะคือรู้สึกแล้วแหละอย่างบิยาเองก็รู้สึกว่ามันไม่มีที่ไหนหรอกปลอดภัยกว่าที่บ้านของเราที่บ้านเราเนี่ยคือยังไงก็ปลอดภัยที่สุดแล้ว safe ที่สุดกว่าที่อยู่ที่อื่นแน่ๆเนาะ
ใช่ใช่
คนก็จะอยากกลับมาบ้านกลับมาอยากอยู่ที่บ้านมากขึ้นทีนี้ คุณผู้หญิงต้องเลือกที่จะเขาเรียกว่าทำวิธีไหนที่จะกระชับความสัมพันธ์ทำให้คุณผู้ชายอยากจะอยู่บ้านมากขึ้นกว่าเดิม
บอกตรงๆบอกตรงๆการใช้ชีวิตคู่เนี่ยถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับดึงเอานรกเข้ามา
ค่ะ
ดึงเอานรกเข้ามาเลย
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
อืม
นรกทันทีเลย
ไฟไฟร้อนๆเลยถ่านร้อนๆเลย
นรกทันทีเลย
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่กันสองคนแล้วทำสวรรค์ให้เป็นสวรรค์เนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลย
ช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วด้วย
ใช่ใช่
ลูกก็ไม่ต้องได้ดูแลเดี๋ยวได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นก็ใช้ฉวยจังหวะนี้นะคะให้เป็นประโยชน์ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเรื่องชีวิตคู่เนี่ยไม่มีอะไรสำคัญหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์สองเรื่องบนเตียงค่ะคุณอาต้องไปด้วยกันทั้งคู่ต้องเติมเต็มด้วยกันทั้งคู่ถ้าคุณผู้ชายบกพร่องคุณผู้หญิงก็
คุณผู้ชายก็ต้องรู้จักในการที่จะเสริมเติมเพิ่มพลังให้กับตัวเอง
เสียโอกาส ค่ะ
ถ้าใครประสบกับปัญหาเรื่องสมรรถภาพสุขภาพสุขเพศไม่ดีอ่อนแอ
ค่ะ ค่ะ
ขอแนะนำเลยครับ
รู้สึกว่าร่างกายเริ่มส่งสัญญาณแล้ว
ขอแนะนำเลยนะครับ Double Max Plus ตัวนี้ครับเป็นสมุนไพรนะครับ
DBMP ค่ะ
เป็นตัวสมุนไพรทั้งหมด
ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้
ในการที่ จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถภาพ
ค่ะ
โดยตรงนะครับโดยตรงเลยแล้วก็ทุกวันนี้ผมยืนยันครับตัวผมเอง
ค่ะ ทดลองเอง
นะครับ ทาน
รีวิวเองเลย
ดับเบิลแม็ก คืนละ1แคปซูลตลอดเวลาเนี่ยอายุ75แล้วล่ะครับตอนนี้ผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงขอแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ว่า Double Max Plus ตัวนี้ ช่วยท่านได้อย่างแน่นอนครับในเรื่องของ
ค่ะ
สมรรถภาพสุขภาพความแข็งแกร่งความไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะไรต่างๆ
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้ช่วงนี้ Double Max เนี่ย
ค่ะ ฉลองครบรอบ 9ปี
ฉลองครบรอบ9ปีมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ค่ะ มีโปรโมชั่นมาให้แฟนๆรายการของเรา ตัวนี้มีฮาลาลด้วยนะคะ อิสลามก็สามารถใช้ได้เนาะ 1 กระปุกแบบนี้นะคะ มี 60 แคปซูลค่ะ ทานได้ 2 เดือนนะคะ แถมมากับฉบับพกพานะคะ ในตัวนี้นะคะ จะมี 4 แคปซูล สามารถเอาออกนอกสถานที่ได้เนาะ พกง่ายสะดวก แล้วก็ยังจะมีเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ให้ไป 1 ขวดนะคะ ช่วงโควิด แล้วก็เรายังจะมีนี่เลยค่ะ กางเกงชั้นในชาย DBMP เนื้อผ้าดีใส่สบายให้ไปอีก 1 ตัว เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชายที่บอกว่าทำไมคุณผู้หญิงไม่ค่อยมีอารมณ์นะคะ นี่เลยเป็น DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ ให้ไป 3 หลอดเลยทีเดียว
เซตนี้นะครับเซตนี้นะสุดยอดจริงๆครับเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ9ปีโดยเฉพาะเลยนะครับ
ทั้งหมดนี่เลย ใช้ได้ 2 เดือนแน่ ค่ะ
เซตนี้ 2,200 บาทในสไตล์ของ
2,200 บาท
Double Max 60 แคปซูลนะครับทานได้
ค่ะ
2 เดือนเลยเซตนี้
สนใจ
2,200 บาทสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้เลยครับติดต่อกับกังฟูได้โดยตรงเลยหรือจะเมมเบอร์โทรเอาไว้แล้วพรุ่งนี้โทรหาก็ได้นะครับแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ อันนี้เบอร์ติดต่อโดยตรงหาคุณอาเลย
จะ ใจร้อนโทรตอนนี้เลยก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็น DBMP สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ ช่วยตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชายที่มีปัญหาถามว่าทำไมคุณผู้หญิงไม่มีอารมณ์ร่วมเลย ไม่มีความรู้สึกเลยในเวลาที่แบบ มีอะไรกันนี่เลย ช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นของเรา 12 หลอดราคา 1,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามคุณอาได้เบอร์โทรที่ให้ไว้
ตัวนี้มันเป็นตัวเติมเต็มมันเป็นตัวเสริมทำให้คุณผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ได้มีความรู้สึกที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ความ
วอร์มเครื่องให้ร่างกายมีความพร้อม
กระฉับกระเฉงวอร์มเครื่องให้มันพร้อมขึ้นอย่างน้อยก็ 25-30% ในการเริ่มต้น
ค่ะ จะได้ทันกันกับคุณผู้ชายสนใจก็สอบถามได้เลย
ใช่ใช่ตัวนี้ สนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยครับติดต่อสอบถามกังฟูได้สำหรับวันนี้
ค่ะ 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 ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับสุขเพศด้วยนะครับฝนฟ้าคะนองแล้วก็ต้องระวัง
อากาศเปลี่ยนค่ะ ค่ะ
ประตูหน้าต่างนะครับใส่กลอนใส่บิดอะไรให้ดีแล้วก็อย่าให้นะครับละอองฝนมันกระจายเข้ามาทำให้เราต้อง
ค่ะ เดี๋ยวไม่สบาย
สุขภาพเสียสุขภาพไม่สบายเป็นไข้หวัดเป็นอะไรต่างๆนอนหลับแล้วก็ฝันดีนะครับแล้วเราพบกันทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ